เนซึโกะจังเลือกหัวทองหรือเลือกพี่ชายจ้า
เลือกพี่ชายละกันไม่ขนลุกว่ะ
ดีมีดีตรงไหนอ่ะ
อ๋ออุ้ย นิ่งเร็ว
พี่ชายทั้งใหญ่และยาวยิงน้ำได้ด้วย
เฮ้ยขยับไม่ได้
หัวทองเร็วนะ
โดนอยู่เวลา
เลยนะ
มันก็แค่เร็วอ่ะ
จงกลับไปหา คนเก่า
กลับไปแล้ว เอากลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อะไรวะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไม่เสียงเป็นอย่างนั้นนะ
แม่กับแม่ ดูมือดู
โอ้ยใจเย็น จอนโอ จอนโอ เอ้ยเดี๋ยวไอตัวเล็ก เฮ้ย ชิบหายแล้วขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้
ที่มา
กีวินะกีวิลืม
9นะ
9เลยเหรอ
9 9 อยู่
10 10 10จำได้แล้ว10
10แถมให้
ขยับได้แล้ววะ
มันวิ่งน่ารักมากเลย
เนสโกะรันนะ ไปนั่งดูเลยไปนั่งดูเลย เนสโกะจวง
เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรร้องอย่างกระโดนจริง
โดนทับโดนทับ
โดนทับ
โอ้โอ้
เฮ้ยคิลเลอร์ควีนเจอแล้ว
คิลเลอร์ควีนเหรอเนี่ย อ๋อ เฮ้ย อยู่ไปร้านเดินอยู่ไปร้านอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไม่ปามีเลยนะพูดเฉยๆ ตูโร่ต่อยจอน
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลเธอไปไหนอ่ะเราเล่นไม่เป็นเนี่ยเราพาเพื่อน
พาเพื่อนหรือพาแฟนมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพูดจาดีๆหน่อยเฮ้ยอะไรเราเฮ้ย
พาเพื่อนหรือพาแฟนมา
ไอ้สูไม่ผมอะไรแฟนวะ
เอา หยาบคายนะหยาบคายนะหยาบคายนะ
ครับ
กี่ตีนด้วยดูด้วยกี่ตีนด้วยดูด้วยดู
กูให้น้องแก๊งเลยกูขอคนเดียวอย่ามาเหอะเหี้ย ผมยอมเราเป็นพวกกันดีกว่าได้เปล่าเป็นพวกกันได้เปล่า
ได้แต่ต้องรับน้องอ่ะ
รับน้องยังไงอ่ะรับน้องยังไงอ่ะเราชื่อเราชื่อตู่นะเราชื่อตู่
อุ้ยงั้นเข้าได้เลยครับงั้นเข้าได้เลยครับ
โอเคครับเข้าได้เลยเหรอ
ใช่
ชื่อตู่นี่เข้าได้เลยเหรอ
ใช่
เลยเหรอ
ให้เป็นหัวหน้าเลยด้วยกูไม่อยู่แล้วแข่งเนี้ยกูไปแล้ว
ฮัลโหลนายชื่ออะไรไอ้กล้วยมึงชื่ออะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษครับขอโทษครับ
ซุปเปอร์เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยืดอ่ะ
มึงดูท้องมันดิ
ทำไมมันยืดอ่ะ
โอเกลียดดิ
โอ้
ตัวอะไรกันเนี่ย
บอกเลยเนี่ยขอโทษทีนะ
บ่อน้ำ
เฮ้ยโคปิ
ฮัลโหลฮัลโหลพวกนายเปิดเทอมตอนไหนอะพวกนาย
เปิดเทอมตอนไหนอะไม่รู้แต่ว่าเปิดหน้าได้
ใจเย็นใจเย็น
เลย
ได้นะ
โอ้ปิ๊บเอ้ยไม่หาเลยโอ้ปิ๊บ
ฮัลโหลครับแมวร้องแมวมันร้องยังไงหรอฮัลโหล
โอ้ปิ๊บไม่มาร้องโอ้ปิ๊บเหรอเดี๋ยวก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลพวกนายเรามีเรื่องจะปรึกษา คือเราเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ใช่ป่ะแล้วเพื่อนมันขายผลไม้อย่างเงี้ยมันไปขายผลไม้อะเราควรทำยังไงอะแบบเล่นเกมอย่างเงี้ยทีมต้องการเพื่อนอะอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไง
ซื้อผลไม้มันเลย
ใช่เราต้องอุดหนุนเพื่อน
อ๋อเราต้องซื้อผลไม้เพื่อนเหรอ
ใช่
เพื่อนมาเตะเราออกดิสว่านายเพื่อนมาเตะเราออกดิสว่านาย
นายก็ต้องมาเตะคืน
มันชอบนะ ได้ เดี๋ยวเรามาแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว อยากเล่น
เราเตะมันไปแล้วเราเตะมันไปแล้ว มันกล้าเหิมเกิม
พบปิ๊บพบปิ๊บพบปิ๊บ
ฮะ
พบปิ๊บ
โคปิ๊บ
พบปิ๊บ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 
ฮัลโหลผู้หญิงอยู่ไหนอะ
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยน่ารักว่ะแมวน้ำตัวสองตัวเนี้ย
โอ้ปิ๊บหิว
หิวก็กินข้าวถ้าข้าวก็แดกตีน
พูดจาดีๆหน่อยพูดจาดีๆหน่อย
เขาบอกเขาหิวอ่ะก็ชงไม้เข้มๆมา
ซีโร่นะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ได้โค้ดมากกว่า
เฮ้ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชอบอุลตร้าแมนซี
โอยาซึมิค่ะ
โอยาซึมิ
อะไรมีมีนะอะไรมีมีนะ
โอยาซึมิค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เอ้ย
อ่านว่าโอ้ปิ๊บนะครับ
เฮ้ยพวกมึงเบาๆดิเขาจะคุยกันเนี่ย
งั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณปื้ม
อุ้ย
ครับครับคุณมิมิครับ
มิมิ
มิมิเหรอ
แปลงชื่ออีกแล้วเหรอ
มิมิ
แต่เราเรียกเธอมิมิแล้วกัน
โอ้ย